ยิ่งอั้นยิ่งเสี่ยงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ชมพู่ค่ะ ใครที่ชอบอั้นปัสสาวะฟังทางนี้เลยนะคะ หลายคนนะคงเคยได้ยินชื่อโรคที่ว่าติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะกันมาบ้างแล้ว แต่ทุกคนคงเหมือนชมพู่ไหมได้ยินชื่อโรคนี้แต่ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจกับมันสักเท่าไหร่ แต่เพิ่งรู้ไม่นานมานี้ค่ะ ว่าเชื้อเนี่ยมันสามารถลุกลามเข้าสู่กระแสเลือดได้ทำให้ช็อกและถึงขั้นเสียชีวิตค่ะโอ้โหในคนปกติยังหนักขนาดนี้ แล้วคนที่ตั้งท้องอยู่ล่ะคะ จะอันตรายขนาดไหนเพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ทั้งหลายไม่มีทางเลือกอื่นนะคะ นอกจากจะคอยเฝ้าระวังดูตัวเองนะ แล้วคอยสังเกตความผิดปกติว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า คือมีอาการปวดหน่วงท้องน้อย ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะบ่อยนะคะ อันนี้เป็นอาการของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะค่ะ หรือว่าถ้ามีสารคัดหลั่งที่ผิดปกติออกมาทางช่องคลอด หรือว่ามีกลิ่นเหม็นนะ อันนี้จะเป็นอาการของการติดเชื้อในช่องคลอดค่ะและถ้าหากปล่อยเอาไว้นะคะ จะนำไปสู่การบีบตัวของมดลูก ถุงน้ำรั่ว และมีเลือดออกจากช่องคลอดค่ะ และท้ายที่สุดนะคะ จะนำไปสู่การเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด โอ้โห แย่เลยค่ะทีนี้ ถ้ามีอาการนะคะ ควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะ เพื่อป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เป็นแม่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินนะคะ ถ้าเราหมั่นสังเกตระวังป้องกันภาวะการคลอดก่อนกำหนด เรามาร่วมกันเซฟแม่ปกป้องลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วยกันนะคะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว